รางวัลไทย รางวัลเกียรติยศบนเส้นทางชีวิต คนดี ความดี แทนคุณแผ่นดิน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมหนึ่ง Kritchai พยอมแย้มกรรมการมูลนิธิเพื่อสังคมไทย ขณะนี้นะครับผมอยู่บนเวทีโครงการหนึ่งล้านเก้าความดีตอบแทนคุณแผ่นดินครับ ซึ่งจัดโดยมูลนิธิเพื่อสังคมไทย เป็นการประกาศและมอบรางวัล นักบริหารดีเด่นแห่งปี สตรีตัวอย่างแห่งปี และองค์กรดีเด่นแห่งปี ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นณหอประชุมกองทัพอากาศ ประธานในพิธีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปรับฟังเสียงสัมภาษณ์นะครับจากผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับผมผมนายอุทัยอาษาศึกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลยอดแกงอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ วันนี้ได้เดินทางมา รับโล่เกียรติยศเกี่ยวกับผู้นำองค์กรดีเด่นนะครับนัก ของของจังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้รู้สึกดีใจและก็เป็นเกียรติเป็นอย่างสูงที่มีโอกาสได้มีโอกาสมารับรางวัลในวันนี้ครับผม
ครับอยากจะให้ท่านพูดถึงเชิญชวนในการช่วยกันทำความดีครับ
เรื่องเรื่องการทำความดีของพี่น้องประชาชนในเขตของกาฬสินธุ์เรานะครับก็ขอเชิญชวนพวกเราทุกท่านนะครับล้านกล้าทำความดี ผมผมเชื่อว่าแนวทางการปฏิบัติของพี่น้องประชาชนก็ส่วนมากก็ดำเนินการในเรื่องการทำความดีอยู่อยู่แล้วครับผม
ขอบคุณ